สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้เราก็จะมานำเสนออสูตรหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อ อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ สำหรับ สูตรหลักสิบบนในสูตรนี้ท่านผู้ชม ก็สถิติทั้งหมดสิบสี่งวดเนาะ สิบสี่งวดหลุดอยู่สองงวด หลุดอยู่สองงวดก็เท่ากับเข้ามาแล้วสิบสองงวด งวดล่าสุดท่านผู้ชม ออกที่ ศูนย์หก สาม หลักสิบบนของเราก็เข้าที่เลขหกตรงนี้ท่านผู้ชม เข้าที่เลขหก ก็ ดูแล้วน่าจะเข้าทั้ง หลักหน่วยเนาะเพราะว่าติดเลขสามมาด้วยตรงนี้ เลขสาม ก็ เดี๋ยว เราจะพาท่านผู้ชมไปดูสูตรในสูตรนี้เนาะว่าวิธีคิดคำนวณในสูตรนี้เป็น ใช้ตำแหน่งไหน แต่ก่อนอื่นที่จะพาท่านผู้ชมไปดูก็เดี๋ยวมาดูคำเตือน ของทางช่องอ่าคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด อ่าสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม อ่าเราจะพาท่านผู้ชมทำย้อนหลังได้ดูกันเนาะว่า อ่า แต่ละงวดผลลัพธ์ที่ได้มา ได้จากตำแหน่งไหนอ่า อ่าสูตรวิธีคิดในหลักสิบบนในสูตรนี้ท่านผู้ชมเราจะใช้ตำแหน่งหลักร้อยบนบวกด้วยค่าคงที่เจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะไปบวกด้วยค่าคงที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็สองอีกสามครั้ง อ่า หลักสิบบนในสูตรนี้ก็จะใช้กันทั้งหมดห้าตัวเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำกันเลย แปด บวกเจ็ดได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง ผลลัพธ์ในงวดนี้ออกหกศูนย์ห้า หลักสิบบนก็เข้าที่เลขศูนย์ตรงนี้ ต่อมางวดนี้ หกบวกเจ็ด ได้สิบสามเป็นสาม สามบวก สามบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นสี่ สี่บวกค่าคงที่สองเป็นหก หกบวกสองเป็น แปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ผลรางวัลออก ห้า สาม ศูนย์ หลักสิบของเราเข้าที่เลขสามตรงนี้ ต่อมา ห้าบวกเจ็ด ได้สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า ผลรางวัลออกสี่ห้าสาม หลักสิบบนเข้าที่เลขห้าตรงนี้ ต่อมา สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด อ่า ก็ผลรางวัลออกเจ็ดแปดสอง เลขแปด เข้าที่หลักสิบบนตรงนี้ ต่อมาเจ็ดบวกค่าคงที่เจ็ดเป็นสิบสี่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง ผลรางวัลออกสี่เจ็ดแปด หลักสิบบนเข้าที่เลขเจ็ด ต่อมาสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด ผลรางวัลออกแปดหนึ่งสอง หลักสิบบนเข้าที่เลขหนึ่ง ต่อมา หลักร้อยเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบ ศูนย์บวกสองได้สอง ผลรางวัลออกสองศูนย์สอง เลขศูนย์ เข้าที่หลักสิบบน ตรงนี้ ต่อมางวดนี้สองบวกเจ็ด ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก ผลลัพธ์ออกสี่สี่หก หลักสิบบนคือเลขสี่ก็เข้าเลขสี่ตรงนี้ ต่อมา สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด ผลลัพธ์ออกเก้าห้าหนึ่ง ในงวดนี้ก็หลุดไปเนาะ เพราะว่าเลขหนึ่งของเราตรงนี้เข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยไม่ได้เข้าตำแหน่งหลักสิบ อ่า ต่อมางวดถัดมา เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกเป็นหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม ผลรางวัลออก เก้า เก้า ศูนย์ หลักสิบคือเลขเก้า ก็เข้าเลขเก้าตรงนี้ ต่อมา เก้าบวกเจ็ด ก็ได้สิบหก ก็เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม ผลรางวัลออกศูนย์เก้าเจ็ด เลขเก้า หลักสิบบนคือเลขเก้าก็เข้าต่อ ต่อมา หลักร้อยบนคือเลขศูนย์บวกเจ็ดคงที่ก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ ผลรางวัลออกเจ็ดห้าเจ็ด งวดนี้ก็หลุดไปอีกเป็นงวดที่สองเนาะ เพราะว่าหลักเจ็ดของเราตรงนี้ไม่ได้อยู่ในหลักสิบบน แต่มาเข้าที่หลักหน่วยบนแทนก็หลุดไปเป็นงวดที่สอง ต่อมาหลักร้อยคือเลขเจ็ดบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ผลรางวัลออกห้าสี่สี่ เลขสี่หลักสิบบนก็เข้าตรงนี้ ก็หลังจากที่หลุดไปก็มาเข้าต่อในงวดนี้ ต่อมาห้าบวกเจ็ดคงที่ก็เป็นสิบสองเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า ผลรางวัลออกเก้าเจ็ดเก้า เลขเจ็ดเข้าที่หลักสิบบนตรงนี้ ต่อมางวดนี้ เก้าบวกเจ็ด เป็นสิบหก ก็เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็น อ่า หนึ่งบวกสองเป็นสาม ผลรางวัลออกศูนย์หกสาม เลขหกของเราก็เข้าที่หลักสิบบนตรงนี้ อ่ะ ต่อมาในงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ท่านผู้ชม มาดูกันว่าจะได้เป็นเลขอะไร หลักร้อยคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดคงที่ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวก สองก็เป็นสี่ อ่ะ สรุปว่า สิบหก กุมภาพันธ์นี้ในสูตรหลักสิบบนทำได้ เจ็ดแปดศูนย์สองสี่ หลักสิบบนทำได้ เจ็ดแปดศูนย์สองสี่ ก็เดี๋ยวเรา มา ลุ้นกันต่อว่าจะเข้าต่อในงวดนี้หรือไม่เนาะ ก็สถิติก็ เข้าดีเหมือนกันในสูตรนี้ เพราะว่าทำมาแล้วทั้งหมด สิบห้า งวด หลุดไปแค่ สอง งวดเนาะ ก็ถือว่าเข้าทั้งหมด สิบสาม งวด ก็ถือว่าดี ถือว่าใช้ได้เนาะในสูตรนี้ โอเค สำหรับหลักสิบบนก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อย ก็สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ